แต่ก็กังวลว่าเวลาผ่าแล้วเนี่ยมันถึงต้องหยุดยาวก็เลยคิดว่าลองดูวิธีนี้ก่อนคือเรื่องผ่านี่คงเป็นวิธีสุดท้ายมั้งถ้าหากว่ารักษาแล้วดีขึ้นก็คงคิดว่าก็ไม่ทำอะไรมากกว่านี้ ปวดมาตลอด 20 ปีแล้วมั้ง เพราะว่า ช่วงนั้นก็ตีแบดมินตันอยู่ ซึ่งตีแบดมินตันอยู่ประมาณเกือบ 30 ปี ช่วงที่ตีแบดมินตันเนี่ยก็ปวดปวดหายหายพอปวดก็หยุดพัก หรือว่าทายาไอ้พวกยาที่ซื้อทั่วไปพอมาพักหลังเนี่ยเห็นว่ามีการ รักษาโดยวิธี PRP ก็จริงๆเดินทั่วไปก็ไม่ถึงกับปวดมาก แต่มีอยู่ วันหนึ่งเมื่อ อาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนเนี่ย เดินไปเดินเดินมากับลูกชายเนี่ย ลูกชายเรียกอยู่ข้างหลังก็เลย หันหลังกระทันหัน มันก็เลย ปั๊บนึงก็ปวดที่เข่ามากเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เลยมา คุยกับทางหมอว่าเอ้ยอยากจะมาทำ PRP ที่นี่
ก็คุณมานิดนะครับอายุ 73 ปีมาหาหมอด้วยเรื่องอาการปวดเข่า ทั้งสองข้างนะครับจะปวดข้างขวามากกว่าข้างซ้ายแล้วก็ปวดมานานแล้วอาจจะเป็นเวลาหลายปีแล้ว ทีนี้จากการตรวจร่างกายเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนเข่าเสื่อม นะครับแล้วก็จากการเอ็กซเรย์ภาพเอ็กซเรย์ก็จะพบว่าเป็นการเข่าเสื่อมโดยที่ข้างขวาเนี่ยเป็นมากกว่าข้างซ้าย ก็ในผู้ป่วยรายนี้นะครับเราวางแผนไว้ว่าเราจะฉีด PRP 1 ครั้ง แล้วก็ต่อด้วยการฉีดสเต็มเซลล์อีก1ครั้ง ทีนี้อาการปวดเหล่านี้ถ้าเป็นมากเนี่ยหรือเข่า ผิดรูปมากเนี่ยเราอาจจะแนะนำคนไข้ในเรื่องการผ่าตัดเปลี่ยนเป็นข้อเทียม แต่ถ้าเกิดยังอาการยังปวดไม่มาก แล้วก็มีอาการผิดรูปน้อย อาจจะรักษาด้วยการฉีด PRP ก็คือเกล็ดเลือดของคนไข้ และต่อด้วยการฉีดสเต็มเซลล์ซึ่งการฉีด เกล็ดเลือดการฉีดสเต็มเซลล์เนี่ยจะทำให้อาการปวดน้อยลงเนื่องจาก การฉีดเกล็ดเลือดและสเต็มเซลล์เนี่ย จะทำให้มีการรักษาเข่าเสื่อมให้ดีขึ้นภาวะเข่าเสื่อม น้อยลงอาการปวดก็น้อยลง
ก็จริงๆก็ไม่รู้สึกอะไรมากครับเพราะว่าก็เคย ทำมาแล้วครั้งหนึ่งสมัยก่อนก็รู้สึกว่ามันก็พอๆกันเพราะว่าตอนเจาะเลือด เอาออกเลือดออกก็ พยาบาลก็ค่อนข้างมือเบาก็ไม่รู้สึกเจ็บ ตอนเจ็บตอนที่ฉีดเข้าไปใหม่ ก็ตอนเข็มเข้ามันก็เจ็บนิดหน่อย หลังจากนั้นแป๊บเดียวมันก็หายแล้วหมอก็บอกว่าสเต็มเซลล์สำหรับคนมีอายุเนี่ย น่าจะได้ผลดีกว่าทำ PRP ก็เลยคิดว่า จะทำสเต็มเซลล์ อาการโดยตัวก็ดีขึ้นเพราะว่ามันก็เดินได้ปกติจริงๆก็เคยคิดจะผ่าแต่ก็กังวลว่าเวลาผ่าแล้วเนี่ย มันหนึ่งต้องหยุดยาว ซึ่งผมเป็นคนที่อยู่เฉยๆนานๆยาวไม่ได้ ก็เลยคิดว่า ลองดูวิธีนี้ก่อนคือเรื่องผ่านี่คงเป็นวิธีสุดท้ายมั้ง แต่ว่าถ้าหากว่ารักษาแล้วดีขึ้น ก็คงคิดว่าก็ไม่ทำอะไรมากกว่านี้ละ คือเดินแล้วคือเดินได้ แต่จะต้องไม่ถึงกับเดินเหมือนคนปกติทั่วไปเพราะเราอายุก็มาก จะเดินแบบหนุ่มๆคงไม่ได้ สมัยหนุ่มๆก็เดินได้ทีนึงเป็นกิโลกิโล ตอนนี้ก็คิดว่ากิโล 19,000นี่ก็หลายกิโลแล้ว คือก็พยายามไม่ ออกกำลังมากเกินไปแล้วก็ เวลาเดินก็ต้องระวังตัวมากขึ้นนะครับก็พยายามเดินแบบว่าไม่ ฉุกไม่กระชากขาเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เกิดมีปัญหาเพราะว่าเวลากลับตัวหมุนกลับตัวเนี่ยกลับเร็วเกินไปมันเลยทำให้เจ็บขึ้นมาครั้งนี้เลย รู้สึกต้องระวังมากขึ้นกว่าเดิม ก็คือจริงๆหมอได้มีการฉีด ยาชาให้ก่อนซึ่งทำให้ไม่รู้สึกว่ามี เจ็บหรืออะไรเลยครับซึ่งก็ คือการฉีดยาชานี่ก็ช่วยได้เยอะเขาก็คิดว่า จริงๆก็จะ เห็นผลที่ชัดเจนอาจจะต้องใช้เวลาเดือนหนึ่งแต่ปกติก็แต่การใช้ชีวิตก็ยังใช้ชีวิตปกติได้ ไม่ต้องทำอะไรพิเศษหรือมีอะไรพิเศษเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ก็คืออาจจะไม่อย่าไปทำอะไรที่หักโหมแต่ว่าหมอบอกว่าจะรู้สึกว่าดีขึ้นแน่นอนก็คือต้องประมาณเดือนหนึ่งอาจารย์คำสำก็เป็นคนที่ทำงานละเอียดนะ แล้วก็มีอธิบายให้ ทราบทุกขั้นตอนก่อนที่จะทำให้ไม่มีข้อสงสัย
ทีนี้ต่อไปหลังจากเราได้รับการรักษาไปแล้วเนี่ย ทีนี้พอเรารู้สึกดีขึ้น เราก็อาจจะต้องมีการบริหารเข่าหรือออกกำลังกายเข่า อย่างง่ายๆก็คือการนั่งบริการนั่งบริหารในการนั่งยกขา นะครับบริหารกล้ามเนื้อต้นขา หรือถ้าเป็นไปได้อาจจะมีการออกกำลังกายในน้ำอย่างเช่นเดินในสระว่ายน้ำหรือไปว่ายน้ำเลยอะไรเงี้ยครับ หรืออาจจะอีกอย่างนึงคือการเดินบนลู่เดินไปเรื่อยๆที่ลู่วิ่งนะฮะแต่ไม่ต้องวิ่งก็ได้ครับแต่เดินไปเรื่อยๆสักอย่างน้อยสักวันละครึ่งชั่วโมง อาทิตย์หนึ่งสัก 2-3 วัน ก็จะช่วยทำให้เข่าเราดีขึ้น
ด้วย
ถ้ากล้ามเนื้อต้นขาเราดีขึ้นมันก็จะทำให้เข่าเราดีขึ้น
ครับครับครับ
กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นบริเวณรอบเข่าก็จะแข็งแรงขึ้น
ครับ
อาการปวดเข่าก็จะน้อยลง
ครับครับ คือครั้งที่หนึ่ง PRP เนี่ย เท่าที่สังเกตทำไปอาทิตย์หนึ่งไม่ค่อย เห็นผลเท่าไหร่ เนื่องจากหมอเขาก็บอกว่าสำหรับคนมีอายุเนี่ยเกิน60ขึ้นไปเนี่ยทำ PRP ส่วนมากจะ ไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าก็เลือดมันอาจจะไม่เข้มข้นพอที่จะไปช่วย ทางกระดูกมาก ครั้งที่สองนี่ที่ทำไปนี่ เรียกว่าช่วง อาทิตย์แรกเลยก็เห็นผลชัดเจน ว่าเดินขึ้นมา ดีมากนะแล้วมันก็ หลังจากนั้นมันก็มีประเด็นว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะ ปวดนิดหน่อย แต่พอเดินขึ้นมาสัก3 นาที 2-3 นาทีเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแล้วหลังจากนั้นก็ทั้งวันก็ไม่มีปัญหา ก็ถือว่าเดินได้ ดีกว่าเดิม